เบื้องต้นกบง.ได้พิจารณาว่า ตรวจสอบต้นทุนนะครับ ต้นทุนก๊าซ แอล พี จี เพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แต่ว่าในเบื้องต้น กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยยังมี กระแสเงินสดนะครับที่ยังเพียงพอต่อการที่จะ รับภาระ เพื่อรับภาระชดเชยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระต่อประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้น แอล พี จี ในรอบเดือนนี้ก็จะยังอยู่ที่ระดับเดิมนะครับ คือที่ ยี่สิบสองจุดสองเก้า บาทต่อกิโลกรัม ครับ เบื้องต้นผมขออนุญาตเรียนข้อมูลนิดนึงนะครับ ข้อมูลต้นทุนราคาโดยเฉพาะราคาตลาดโลกเนี่ย ราคา ซี พี หรือ Contracted Contracted Price ที่ประกาศโดยประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบห้า เหรียญ ต่อตันนะครับ จากเดิมที่ระดับ สี่ร้อยสิบเอ็ด เหรียญต่อตันเนี่ยมาปรับเป็น สี่ร้อยหกสิบหก เหรียญต่อตันนะครับ แต่ว่าพบว่า ในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับ การเฉลี่ย การนำเข้า แอล พี จี ของของเราเองเนี่ยลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ ต้นทุนจากแหล่งที่มีต้นทุนสูงนะครับ มีมีจำนวน น้อยลงนะครับ ก็ทำให้ราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยปรับเพิ่มต้นทุนที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเพียง เจ็ดสิบ สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้น ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนั้น ไม่มากนักนะครับ แล้วก็กระแสเงินสดของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงยังสามารถที่จะรับภาระชดเชยเพิ่มได้นะครับ ทางกบง.จึงมีมติที่จะไม่ขึ้นราคา ก๊าซ แอล พี จี ครับ ผมรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการรับภาระเพิ่มขึ้นของกองทุนครั้งนี้ก็จะทำให้ ตัวกองทุนเนี่ยมีรายจ่ายที่จ่ายออกนะครับ เพิ่มจากประมาณ สามร้อย สามร้อย ล้านบาทเศษๆต่อเดือนเป็น ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทต่อเดือนนะครับ โดยสถานะกองทุนโดยเฉพาะในบัญชีของ แอล พี จี นะครับ สถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ของบัญชี แอล พี จี อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสสถานะสถานะมั่นคงและกระแสเงินสดที่เหลือเพียงพอก็สามารถเข้ามาช่วยรับภาระแทนประชาชนได้นะครับ